มันหยังเนาะไปบายหยังอีกเนาะบัดนี้ สิไปเฮ็ดหยังอีก
ยังอยู่
เนี่ยนี่
อันนี้เป็นของอีหยังก่อจูนี่
ว่าขาดแค่น
คือเป็นห้องโถงเป็นห้องใหญ่สำหรับครอบครัวต้อนรับผู้มาแตะไกล แบบว่า มาหกเจ็ดแปดเก้าคนนึงเสียลูกหลานนึงเสียมาหามาเยี่ยมมายามนึงสิกัน นอนห้องนี้ได้
บัดนี้ทั้งหมดมันมีเจ้าของนี่ห้องอีหยังสั่น
อันนี้คือแต่งตัวเด้
ห้องแต่งตัว
เออแต่งตัว
โอ้สมมติว่าคันเวลาแขกไปไทยมานักร้องนักเรียนอีหยังเนี่ยมาลอกกันอยู่นี่
ในห้องน้ำ ครับแมนครับ
แต่งตัว แต่งตัวส่วนตัวอยู่นี่
อยู่ห้องพุ่นแมนแมนแมน
โอ้เอาเอาไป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 เบิ่ง
ครับอันนี้คือสามหมอน
มาตามมาตามมา
พอลุงแม่ป้า
โอ
เอออันนี้
เพิ่นมาโฮ้ม
มามาพอมา
อันนี้ห้องโถง
เออเพิ่นมาโฮมเออห้องโถงน่ะอะห้อง
อันนี้ห้องโถง
เออ
โถงห้องต้อนรับแขก
บ้านกันมันบ่ได้เบิ่งมันคนหลาย บ้านนี้ห้องใดอีกบัดนี้
อืม อันนี้คือห้องรีแลกซ์ห้องพักผ่อน
นี่แหละแบบไหนวะแม่สุภาพบ่หูจักว่านี่แหละ
นี่ นี่แหละคือการพักผ่อน ใช่ไหมยายแหลมยืนขึ้นมาเรียนนี่ก็สิแต่งของแต่งเพลงนี่ชมบรรยากาศบ่ได้
โอ้สมบูรณ์บางเห็นแล้วมาแต่งเพลงอยู่นี่
อ่า
โอ้ แบบสบายสบายบ่ได้ซีเรียส
แมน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 
เออบรรยากาศคือคือชมบรรยากาศแล้วก็แต่งเพลงได้
บ่มีผู้ใดอยู่
บ่สบายสบายเลยมาพี่
แมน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 
อันนี้ก็มีห้องน้ำ
เออห้องน้ำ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 ในตัวทุกห้องเลยจ้ามักบ่เจ้า
เออ อืมห้องน้ำห้องน้ำ อืม
เออมักบ่ อืมค่ะก็โรงแรม โพดโพดโพดบักแตงอันนี้มันห้องหยังกันนี่
เปิดมากก็ขึ้น
นี่ก็ห้อง
โอ้ย
ลูกต้องนี่ล่ะ
เพื่อหลายเดี๋ยวว่ะ
ห้องเราตู้
เออ
อันนี้ห้องลุงโจ
แมนแมนแมน
ปาดโพดโพบักโมบักแตง
ห้อง
โอ้โห
อืม
อันนี้ไปอีกห้องนึงห้องนั่งเล่นเนาะครับเพื่อนทีนี้
อันนี้ห้องแต่งตัวเด้ ตู้เสื้อผ้า
ตอนนี้ ตอนนี้เพราะว่าเฟอร์นิเจอร์ยังไม่ทันได้เข้ามา
บิลอิน
บิวอิน
ใครจะเข้าบ้านเร็วๆนี้แหละ
อินเด็กอินเด็กค่ะอินเด็ก
ครับ
มาดสองสามห้องสี่ห้องแล้วตัวนี้ อันนี้ห้องหยังนี่ห้องพระ
ครับ อันนี้ห้องพระห้องพระห้องสวดมนต์ห้องพระ
อันนี้คือเพิ่นบอกว่าสามหมื่นล็อกไว้เลยเด้อนี่เด้อสามหมื่นจังค่อยเปิด อ่าล็อกไว้เลยยังมื้อแรกเราจะมาสวดก็ได้
ห้องพระโยมอยู่บ่ได้
ก่อนสินอนเฮาก็มาไหว้พระเออไหว้พระไหว้เจ้า
หืม
ห้องพระโยมอยู่บ่ได้
บ่โยมบ่ให้อยู่
มีแต่พระ
คนนี่แหละอยู่เจ้าห้องพระคือห้องสวดมนต์
เออ
เออห้องพระของเจ้า
อันนี้เป็นห้องหยังสั่น
อันนี้ห้องแม่สุภาพนี่แหละนี่
เอ้าแม่น
ฮะ
เตรียมไว้ห้องแม่สุภาพห้องพ่อสงกรานต์นี่แหละ
อยู่บ่ อ้า ย มีห้องน้ำในตัวพร้อมนี่เจ้ามักบ่
แมน
เจ้ามักบ่ มักบ่นี่
เอาเบิดเบิดแล้วบ่
มีเบิดที่นี่ติเบิดเท่านี้ติห้าหกห้อง
ฮะ แต่ จะเท่านี้แหละกำลังโค้งของนอนเจ็ดห้องน้ำ
โอ้หกห้องห้องนอนเจ็ด
ข้างล่างจักอัน
ขาล่างกันหลายอยู่แล้วห้องทำงานเนี่ย
โอ
ห้อง้นี้ห้องนั้นหลายๆห้อง
บ่ท่านมีเฟอร์นิเจอร์
เมื่อกี้คือว่าให้พ่อมาเรียกเอาพ่อที่อยู่ห้องไหนด้วย
เอา
ฮะ
บัดให้พ่อไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ กลางป่าข้างสะบกคุณน่ะ
เออ
ผีมองว่าคนมาเที่ยวผีก็ท่อง
บ่ โอ้โหแต่หนุ่มจั่วกันนอนอยู่หันดอก
เขาว่าให้เจ้าเลยติ
ว่าแล้วบอกเอาของมาจองไว้แล้วแม่
ไปอยู่ใส่ ไปจองใส่ละบัดนี้
ห้องน้ำอยู่ประเทศนึง คนอยู่หมองนึงบัดว่าอยากให้พ่อสบาย
เอาบ่มี
โอ้กะติด
มันบ่มีห้องน้ำติ
ติดกันปานนั้นแหละมัน
มีห้องน้ำบ่มีห้องน้ำคือกัน
มันแหงว่ามีในห้องซื้อ
ห้องน้ำอยู่นอกคุณยังใส่ไม่กันเนาะ
มันบ่มีแบบนี้
บอกเออมันไม่ได้โตสิ
โอ้แต่ว่าคุณพ่อก็อยากได้แท็กซี่
ก็อยากได้จากซี่นี่
อ๋อ
แต่มาเบิ่งหุ่นแต่กำลังนั่นนั่นอยู่
โอ้เขาว่าให้เจ้า
บอกแต่ประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์ตอนนั้น
ตีเขาว่าให้เจ้ามาจองอยู่นี่
อืม พอเรียกเอาเลย
เออ
มาห้องไหนเรียกเอาเลย
อันนี้นุ๊กโจเป็นผู้เว้าจริง
มุ่งโจแล้วว่าจากป่าพระพักดี
ได้บอกกับเราอีหลีติโจ
นี่
โอ
มาพอ้
ยเนาะ
บอกจะว่าต้องเว้ย
เออ
นั่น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 
กันมีแนวกันอยู่หั่นล่ะ
เออเออนั่นนั่นนั่นเราศูนย์ได้บัดนี้เราศูนย์ได้บัดนี้
เออ อยู่หันกันเฮ็ดจังได๋กันน่ะ
เราศูนย์ได้บัดนี้
ห้องอยู่นั่นมันก็บ่เป็นธรรมดาเด้พอห้องอยู่หันก็ได้
คนเล็กน้อยแล้ว
เอาเด็กน้อยจังได๋ก็คือมันมีแต่ผู้ใหญ่อยู่นำกัน
เออ
ผู้ใหญ่ใส่ละ
เออกับคนที่อยู่บ้านนี่
เราอยากได้ส่วนตัวเนาะ
กับส่วนตัวก็ได้คือห้องส่วนตัวนี่
โอ้ยอยู่หันกับส่วนตัวคือกันไป
เออแม่บงแม่บ้านอีหยังที่แบบว่าที่มาดูแลอยู่นี่อยู่หัน
เครียดดิเครียด เครียดเครียดว่านุ่มจูเว้าเครียดว่านุ่มจูเว้าเว้าแต่ที่แรกได้บัดนี้
เออ
บ่พอใจได้นั่นเบิ่งนู่นเบิ่งหน้าด้วย
อายุหันละ อยู่หัน
ไปหาทางล่างไป
ไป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 
หาทางล่างไปเฮียกันไป
เออนั่นนั่นนั่น
นี่ห้องน้ำไม่โต
นั่นเราบ่พอใจเราเครียดอีหลี
ไปย้ายของมาเดี๋ยวนี้ล่ะ
โอ้ โคตรโคตรเดี๋ยวว่า อืม
คือว่าผู้ออกไปเนี่ยจะพร้อมเจ็คือว่าผู้ออกไปเนี่ยจะพร้อมอยู่เนี่ย
ผมหมายถึงว่า
เอาคันว่าให้เนาะพอเนาะคันว่าให้ก็อยากได้ตัวเนาะ
ก็ให้อยู่ก็อยู่หันว่าคือลูก
เออพ่อ พ่อ
เออ
เต้า
เป็นตัวตั้งตัวตีให้
คือว่าให้อยู่หันอยู่กับหันนี่ก็คือเข้าใจว่าให้อยู่เป็นดูแลลูกเต้าอยู่ทางคุณ
เออ โอ้เฮียนหลังนั้นหลังนึงอีกโอ
เออ้
เขาว่าให้เจ้า
หาเมตรคูณสี่เมตรบุได้น่ะจอมันแคบอยู่นั่นน่ะมันเป็นห้องเป็นห้องจอห้องมันห้องใหญ่เลย
เออ เออ เออ
ว่าเป็นห้องน้อยได้นั่น
เออ เอาฟังฟังฟังเขาว่า
ห้องน้ำก็อยู่ข้างๆกันก็ก็เรียกห้องน้ำให้เราอยู่ข้างห้องน้ำพอดีเราได้เรียก้เอามันไม่มีห้องน้ำในตู้
โอ เราอยากได้ห้องน้ำในตู้แล้วว่า
เออ
อยู่หันมัน
นี่เนาะ
อยู่หันมันนอกตู้
เออที่เขาอยู่
ตื่นขึ้นมาไม่ได้ขี่รถแม่
เออ
เอาอยู่ว่าสั่น
บอกสูงโก้ไอ้จังนั้นอยู่นี่กันไง
โอ้ยยังเอาตัวเว้ย
เออเออเออเอาเดี๋ยวเอาระวังระวังพอกับลูกคุยกัน
เจ้าของ
เออนอนตื่นมากินเขาอยู่นี่อยู่ละ
เลย เออเออเอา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 คุยกันเอาเด้อบาดเด้อ
เออ
แม่สุภาพบ่ฮู้จักว่ามื้อเจ้าคุยกันจังไหนตั้งตอนแรกเด้ เอออันนี้คือฮู้จักแต่ตอนท้าย โอ้หลายห้องนี้ข้างล่างกัน
มันเป็นห้องทำงาน
อืมข้างล่างก็หลายห้องพนักห้อง
มีแต่ของทำงานบ่
เออ
ทำงานอยู่ไสบัด
ให้อยู่จังซี่เอาดอกบ่ได้ก็เอาดอก
โอ้ โอ้แสดงว่าเราอยากอยู่ห้องหลังเฮียนหลังใหญ่
นี่จังซี่โอ้ย
เราอยากอยู่เฮียนหลังใหญ่ต้น
จังซี่
เอากระซับกันได้นี่กับอยู่ห้องเจ้าเลยนี่
อืม
บ่
นี่นี่ห้องนี้ก็อยู่ห้องน้ำนี่ซับกันเจ้าอยู่มาหันแล้วนี่
โอ
นั่นน่ะ
้
อยู่หันคือให้เราเป็นเป็นพยาบาลไหม
โอ้ เอาอย่างไ
เออ
อันนี้บ่มีห้องน้ำ
ให้พยาบาลบ่หัน
อืมอืมอืมอันนี้บ่มีห้องน้ำ
เออให้ไปดูแลบ่หัน
ความความแล้วมักแล้วอยากได้ห้องน้ำในโตพะนะ
บ่มี
เออ
นี่ก็บ่มีห้องน้ำ
มันยังไม่เห็น
โอ้อันนี้มีห้องน้ำข้างใน
อันนี้ยังเอาเงิน
เออ
หืมฮะ
อันนี้ไม่เห็นเอาเงิน
นั่นนั่นนั่นเห็นไหม
นี่ก็ดีอยู่นี่
เออห้องน้ำในตู้น่ะใครได้จังสิเจ้าของจังสิอยากได้ติ
โอ้ยสว่างสว่างบ่ลง
โอ้เอาคิดเอาคิดเอาเดี๋ยวคุยไปคุยกันอีกเที่ยนึงบัดนี้ คุยกันกับลุงโจอีกเที่ยนึงก่อน
มองเห็นมานี่ยังหนอปรากฏว่า
โอ้
ของเฮ็ดงานเก็บสิ่งเก็บของนี่ล่ะ อืม
โอ้ยบ่อยู่นี่เว้ย บ่ได้ว่าอะไรก็สร้างหัวมัน
ฮัลโหล
ห่วย
จ้า
กุ้มใจเลย
ขายจ้าขายอยู่ เอาอะไรอะไรค่ะจักขวดจักถุง
เนี่ยมองนี่ก็มองกินเขาย่ำเช้าปฏิเบิดกินเขามาน่ะแม่แต่ที่บ่ถึงว่าปลากันดอกแม่ โอ้คือเท่าไหร่เนาะเออ เออ มันอีตกจะรอดเนี่ยอะไร มองแหกแตกหัวอะไร
เอาเลยตามสมเลย
มาไหนก่อน
เอาเลยตามสมเลย เออ
อืม
ตามสวมตามสวม
คือเนาะ
เมื่อตอนนั้นเอาไหมเอาตามสวมไหมสองคนอ่ะ
วันนี้ของเก็บไปไปของบัด
อันเมื่อนี้เมื่อนี้สิพากันไปหาหมออยู่ค่ะ
เพราะนี่อีหยังไรเด้อล่ะ
มาแลกกันนอนได้เลยเก็บแล้วเรียบร้อยเลยแต่น้ำกันเลยในบริเวณขอบคุ้มออกหมดเลย เมื่อแรกนี่คือนอนได้แล้ว จะเป็นบารมีโรยเต้ายุ่มองหันก็ไม้ด้วยนี่ นี่แม่ก็ย่างไปนี่ก็แม่นเลยแม่นี่แม่ เออห้องน้ำก็ติดกันอยู่เห็นไหมข้างหลังมามันก็เป็นหมองตากเสือตากผ้ายังก็อยู่ในหันเม็ดกว้างขวาง
แต่ว่าก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดอยู่ค่ะเฮ็ดอยู่เฮ็ดอยู่เฮ็ด
สบายคือกัน
เอา
ให้เรายกหน้ายกหลังอยู่
ไม่ยังน่ะ
เพิ่นอยากอยู่นี่
เอาจังซี่เอาจังซี่คุณแม่สิสั่ง
ฮะ
เพิ่นอยากอยู่นี่อยู่ห้องเพิ่นมันก็บ่ธรรมดาหาคนสี่หมดเนาะ
จังไดจะคุยกันไหมเด้อว่าตอนนี้อันเฮียนอยู่บ่ทันได้มีแขก
วันสิไปบินทางไหนไหม
อ้าวเจ้าคุยกันไหมเนาะค่ะเนาะ
ไปบินอะไรเนี่ยนี่
ช่องไหนนี่ช่องไหนนี่
เอากาแฟหรือว่าสิเอาอัน
ช่องแม่สุภาพครัวลำเพิ่นบ่
อันนี้ก็จังว่ากัน
ที่แม่นตัวนั่นนี่
ว่าแม่นช่องยายแหลมไหม
บ่ยังแหลมบ่ทายดอก
แม่นบ่
พอแล้ว
พ่อยัง
เปิดอิ่มคน
เปิดดิคือบ่ไกลแท้เปิดดิไหม
บัดเลย
เอาถามเราเบิ่งความในใจเราดูเราสูนหยังเราเครียดหยังอ่ะน่ะ
โอ้ย ได้อีก
เราบ่พอใจหยังอ่ะ
บัดเลยบ่ต้องไปต้องมานี่
เออเรากินตั้งแต่กินจมจมแต่แต่กินข้าวพุ่นเนาะกินข้าวแล้วก็จมแหม
เบิ่งในเบิ่งเบิ่งยิ้มเอาอีกแล้ว โอ้เท่าแล้วก็เท่าตื้มเนาะเบิ่งแน่เบิ่ง
จมมาเศร้าเสียว
เอาเอา โอ้ยเกลียดให้คนนี่เนาะ เบิ่งแน่แล้วแต่อารมณ์แล้วแต่จิตแต่ใจเนาะ คนตาขวางเนี่ยเว้าน้ำยากเว้ยแห่งเท่า
คนปากหยัง
อืม
เอาไหมดู
บ่
คนปากหยังบ่
บ่ฮู้จักบ่ฮู้จักลืมแล้ว
เห็นว่าบอกข้าวบอกข้าว
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมเห็นแต่ปกเป้าแล้วอยู่เนี่ย
ถามก่อนถามก่อนจะเปล่า เรื่องเรื่องถามเดียวผู้ใหญ่บ้านตัวแบบไหนไหม
เออไป
เคลียร์เคลียร์เรื่องผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ไปคุยมาเนี่ยแม่
แล้วกันไปแต่จะฟังจะฟังจะฟังเดี๋ยว
แม่เขาไปคุยบนรถ บ่เอาน้ำดอก
เจ้าคุยกันไป
อ่า
เอาน้ำยา
เจ้าคุยกันไปเรื่องผู้ใหญ่บ้านเนาะ
คุยกันเลยเจ้าหน้าที่คุยกันรถไป
คุยแล้ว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 
แล้วกันไปผู้ใดผิด
เคลียร์เลยเด้อ
แล้วแล้วคุยคุยคุยบ้านแล้ว
ผู้ใดผิดไผถือกันไผผิดไผถือกันเหนียว ไผผิดไผถือละบ่
คุยบ้านผิด
ผู้ใหญ่บ้านผิด
เออ
เอ้าผู้ใหญ่บ้านสองคนเนี่ย
ผิดตัวห้ามบอกกันฟัง
เอาแม่นอยู่ติ
ห้ามบอกกันฟังซื่อ
เครียดให้กันแล้วแม่นบ่นี่
เป็นยืดเป็นยาวอะไรแม่
เออ สัวแล้ว
เอาหูแล้วก็แล้วไปก็มันก็บ่เป็นอย่างเลย
ที่บัดนี้ก็บัดนี้โมฆะบ่นี่
ฮะ
โมฆะบ่นี่
ไอ้พระบ่ขายนี่ แกงขาหรือโม่ขา แล้วแต่แล้วแต่ทั้งคนว่า
เอาเอาอีกแล้วบัดนี้เอาอีกแล้ว
เออ
โอ้ยเงินไหล
ทั้งคนขากับขาทั้งพี่บ่ขาทั้งคนบ่ขาทั้งบ่ขา
เอาใจยากอีหลี
ว่าหยัง
เอาใจยาก
มาให้มามารู้ว่า
ว่าหยังคุยกันคุยธุรกิจกันแม่
เออ
โอ้
บ่แม่นบ้านเราของเจ้าอันนี้น้องกับอ้ายสิคุยกันเรื่องธุรกิจ
ย คุยก็คุยสติสัน
เอาก็บ่ได้ว่าได้ล่ะบ่ได้เว้าหยังได้ล่ะ
นี้ไปหาปลาคือเอาเลย
ไปก็ไปมันถึงมองแน่หาปลานั่นน่ะ
ไปแม่มองเก้าละ
แสดงว่าอยากเสียเท่าโตนี่
เอาเคลียร์กันไหมกับพยาบาลบอกคือว่าคุยกันแล้ว
โอ้น้ำยาดีว่ะ
คุยกันแล้วว่าอันแล้วแต่แต่แล้วแต่ปล่อยไป
บอกกันแล้วว่าเดี๋ยวนี้กำลังคุยกันกับผู้ใหญ่บ้านหลายหมู่บ้านอยู่เขาเจ้าว่าท่านได้ว่าง มือได้ว่างเนี่ย เร็วกันว่ามื้อนี้กับมื้ออื่น
บ่เป็นจิตลักษณะแม่นบ่บ่ทันได้เป็น
ต้องได้ไปขึ้นเงี้ยนผู้ใหญ่บ้านกินน้ำเย็นก่อนคุยกันก่อน บอกกันแล้ว
ต้องเข้าห้องต้องต้องเข้าห้องเย็นใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ ไม่ได้ต้องรับผิดชอบ
ห้องเย็น มาแต่ว่ามาแต่ว่ามันตู้เย็น เขาห้องเย็นใครอยู่
เดี๋ยวลูกสู่จะคุยกับเราส่วนตัวต่างหากเด้อ อืมไป จบแล้ว ต้องกลับไปคุยกับเล่าเรียวส่วนตัวต่างหาก
เอาแม่สิว่าจังได๋
ฮะ
แม่สิว่าจังได๋
สิว่าหยังให้ว่าหยัง
มองอยู่มองเศร้าเนี่ย
เอาก็ยังมาให้เจ้าไปคุยส่วนตัว
เพิ่นว่าให้ไปเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่หัน
เออก็ดีเด้อ ถ้ามาแม่ก็ว่าเห็นดีอยู่เด้
ดี ดีก็ดีคัน
อืม
เออคันว่างซั่นก็หมู่นี่ก็เป็นห้องทำงาน
เออ เจ้านี่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เจ้าต้องไปอยู่หมองหันเฮียนหลังนั้นไปคุ้มลูกคุ้มเต้าหลายๆคนเขาอยู่หัน เจ้าต้องเป็นผู้ดูผู้แลซอยเขาตัว
เออ
ฟังเสียเองเสียเองเป็นพยานหลักฐานนำรถ
มาเสียเอกกับเขาทางพ่อไปแล้ว
เออ เอาโอเคเนาะ เดี๋ยวเรามีมีอย่างจะคุย